อายุน้อยที่สุดบนเวทีคือโอปอล์ สุชาตาช่วงศรีค่ะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ วัย ยี่สิบ ปี เธอเคยตรวจเจอก้อนเนื้อส่วนเกินที่เต้านมทั้งสองข้างตอนอายุ สิบหก เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็สวนทางกับความเข้าใจว่าก้อนเนื้อที่เต้านมหรือว่าซีสบริเวณทรวงอก จะตรวจเจอก็ต่อเมื่อผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ประสบการณ์ตรงนี้เอามาเล่าหลายครั้งผ่านโครงการเพื่อสังคมของตัวเองค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม สาวงามบอกว่ายิ่งได้พูดบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะยังมีคนที่เข้าใจพลาดเหมือนตัวเองว่าอายุน้อยไม่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่พอกางสถิติดูนะคะ กลับพบว่าในไทยเนี่ยมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอายุน้อยที่สุดคือ สิบแปด ปีค่ะ และเริ่มพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี จึงใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ในกิจกรรมรณรงค์เนื่องในเดือนมะเร็งเต้านมสากลก็เลยได้เห็นสาวงาม แล้วก็ตัวแทนดาราสาววัยเลข สาม ต้นๆนะคะ คือเดียนาฟลิโปค่ะ และมิ้นท์ชาลิดา มาร่วมเป็นกระบอกเสียงว่าโรคนี้อยู่ใกล้ตัวผู้หญิงกว่าที่คิด ยิ่งตรวจเจอแต่เนิ่นๆเท่าไหร่ก็เพิ่มโอกาสรักษาให้หายขาดค่ะ ในประเทศไทยมีผู้ป่วยใหม่จากโรคมะเร็งเต้านม หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปี และมีอัตราการเกิดโรคเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีด้วยค่ะ
อย่างตัวมินเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงวัยหรือว่าเข้าข่ายวันนี้พอได้มาฟังจากทางอาจารย์หมออะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้ความรู้แล้วก็หมั่นตรวจเช็คตัวเองเป็นประจำเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เรียนรู้กันผ่านโซเชียลมีเดียการที่เราบางคนไม่อยากจะเสียตังค์เข้าไปโรงพยาบาลการที่เราคลำเต้านมตัวเองเป็นประจำแล้วตรวจเช็คว่าเริ่มมีก้อนหรือยังอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการช่วยได้หมั่นทำเป็นประจำเวลาเราอาบน้ำแล้วก็ไม่อยากให้คนกลัวกับการตรวจแมมโมแกรมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมินเองเคยตรวจมันไม่ได้เจ็บอย่างที่อย่างที่ทุกคนกลัวเพราะว่าเพื่อนๆมินเองเวลาเราตรวจภายในตรวจแมมโมแกรมทุกคนจะกลัวเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอยากจะบอกว่าอย่ากลัวเลยค่ะไม่เป็นจะดีกว่า
ดีใจที่ได้มีโอกาสมาบอกต่อนะคะ จริงๆก็อย่างที่บอกว่าอาจจะฟังดูน่ากลัว แต่ว่าถ้าเราตรวจเป็นประจำทุกปีแล้วก็รู้ก่อนนะคะ ก็มีโอกาสรักษาหายได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบไม่ประมาทค่ะ ตรวจไว้ก่อนดีกว่า
จากประสบการณ์ที่เราได้ฟังจากผู้ป่วยหลาย ๆ ท่านนะคะ เรื่องของ emotional support ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็เราได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยหลาย ๆ โรงพยาบาลแบบเนี้ยโอปอก็ไปเห็นว่าผู้ป่วยบางคนเขาไม่ได้ต้องการให้เราไปช่วยเหลืออะไรมากมาย เพียงแค่เข้าไปทำให้เขามีรอยยิ้ม หรือว่าไปสร้างเสียงหัวเราะให้เขา บางคนโอปอเดินเข้าไปหาเขาที่เตียงยังไม่ทันพูดอะไรเลยอะค่ะเขาก็ดึงโอปอเข้าไปกอดแบบเนี้ยเขาอาจเรามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเขาเขานอนอยู่อะเขาอาจจะเจ็บปวดทางร่างกาย ไม่พออาจจะมีความแบบเศร้าทางจิตใจ เพราะว่าเขาเองก็กำลังต่อสู้กับโรคที่ที่ค่อนข้างร้ายแรงอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเขาอาจจะต้องการแค่คนที่คอยกอดเขาหรือว่าคอยจับมือหรือคอยคอยสร้างรอยยิ้มให้เขาอะค่ะ
นอกจากการรณรงค์นะคะ ในงานยังมีการเปิดตัวชุดชั้นในคอลเลกชันพิเศษด้วยนำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทั้งหมด สาม หน่วยงานค่ะ